ไม่ดูเลือกที่เลือกทางเลยนี่มันถังขยะแห้งเนอะ
ผมเรียกว่าสาวบ้าน
เสาพ่อมึงเตี้ยมอต้ออย่างเงี้ย
เสียศักดิ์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 
โยโย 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 โย
เฮ้ย กูไม่ใช่ AF มาคึกเครื่องอะไรกันนักหนา สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ผมเสียศักดิ์เบอร์หนึ่ง พรรคประชาเพื่อไทย อยากจะเสนอตัวมารับใช้พ่อแม่พี่น้องเหลือเกิน ผมมีความภูมิใจ เสนอตัวรับใช้พ่อแม่พี่น้อง ถ้าไล่ผมไปเป็นผู้แทนของท่าน ปัญหาน้ำท่วมนี้จะไม่เกิด ต่อไปนี้ น้ำก็จะไม่ท่วมมึงทำเหี้ยอะไรของมึงอะ ไอ้เหี้ยตั้งนานก็ไม่ทำบอกกูจะมาหาเสียงเนี่ยมึงก็มาทำเสียงจอกแจกจอแจ
อ๋อผมก็ขายของกันนะคนเราทำมาหากินหาเช้ากินค่ำไม่ใช่รวยเหมือนอย่างกับพวกค้ายาเสพติดอะไรประเภทนั้นนะ
เฮ้ย มึงพูดงี้หมายความว่าไงวะ
คนให้เกียรตินะครับผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ คุณทำอะไรคุณทำอะไร
ยังไง พักผ่องส้นเตียนไง
เอาขาลงนะครับร้านเขานะครับร้านเขานะฮะ
ร้านกูนะเว้ย
คุณอย่านึกว่าคุณมีเงินมีอิทธิพลจะทำอะไรก็ได้นะครับผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจผมเนี่ยสงสัยคุณมานานแล้ว
ไอ้สักอย่าให้กูได้นั่งกระทรวงมหาดไทยนะ
มึงนั่งแล้วมึงจะทำไมกู
เงาหัวมึงจะหายไง
<laughs> ให้ได้นั่งก่อนเธอเสีย คนอย่างเสียเนี่ยนะไอ้พวกหน้าเลือดไอ้พวกนายทุนเสียดูนี่ลูกน้องเสียข้างหลังแต่ละคนเนี่ย
ทำไม
อย่าบอกนะว่าทำงานแบงก์กันนะไอ้พวกเนี้ย
เอ้า พวกนี้ทำงานแบงค์ไม่ได้แล้วมึงให้มันทำอะไร
มึงดูหน้ามันแต่ละคนเนี่ยโจรปล้นรถทัวร์ชัดๆ
ไม่เอานะโปงเดี๋ยว
เฮ้ยดูถูกกันมากไปแล้ว
แล้วนี่ถามจริงอะมาหาเสียงเนี่ยจะมาแจกของอะไรหรือเปล่า
ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ทำงาน เต็มกำลังด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่เคยเอาเงินไปแจกใคร แต่มีนโยบายเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้เลือกสาง